ใครว่าหมู คีร์กีซสถานคู่แข่งเกมแรก ทีมชาติไทย แบโผ ยี่สิบหก นักเตะ ลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม คีร์กีซสถานประกาศ ยี่สิบหก แข้งลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เกมแรกปะทะทีมชาติไทย วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยถูกจับอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับซาอุดีอาระเบีย คีร์กีซสถานและโอมาน เกมแรก ช้างศึกจะปะทะกับคีร์กีซสถานวันที่ สิบหก มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลดาบินคอลิฟาสเตเดียมโดยคีร์กีซสถานได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วผู้รักษาประตู เออร์ซานโตโคทาเยฟ ชาลือูฟา เอสเค ตุรกี มาเซล อิสลามคูลอฟ เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน สุลต่านโชโมเยฟ ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน นูลานเบฟคูมันเบก ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน กองหลัง ไครัตจึกันเบกอูลู เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน บาติยาดูโชเบคอฟ มูรัตยูไนเต็ด คีร์กีซสถาน อเล็กซานเดอร์ มิสเชนโก ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน คริสเตียน บรามัน เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน ไอซา อัคมาตอฟ เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน ตามิลันคาซูบาเยฟ อีสเติร์น ฮ่องกง เบกซานซากินบาเยฟ ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน ซูยุนเบกมามีราลิเยฟ ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน อามันตูชามูเซฟ เอฟซี อไล คีร์กีซสถาน กองกลาง โอดินจอนอับดูรามานอฟ เอฟซี มักตาราน คาซัคสถาน อาดินคาดืซานอฟ ดอดอย ไดนาโมบิดเค คีร์กีซสถาน อาซิมอาซารอฟ เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน ไคเมิร์ก อูนิยงตีตุตเปตอง ลักเซมเบิร์ก อาเตจูมาเชฟ เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน เบกนัส อันมัสเบฟคอฟ กาลาตาซาลาย ตุรกี ฟากฮัตมูซาเบก เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน คิมีบิยอนแม็ก ปักตากอทาชเคน อุซเบกิสถาน กุนจีกิตอลิคูลอฟ เอฟซี ไครัตอันมาตี คาซัคสถาน นูดูลอดสตานเบฟคอฟ เอฟซี อไล คีร์กีซสถาน กองหน้า เอียนิตบาตือคานอฟ เอฟซี อับดิด อาตาคาร คีร์กีซสถาน โจเอลโคโจ ไดนาโมซามาแคน อุซเบกิสถาน ดัสตันเบกต็อกโตซูนอฟ เอฟซี เนฟชีคอชกอ อาตา คีร์กีซสถาน